เนี่ย แล้วลักษณะแบบนี้ เห็นนะพอเรามีแบบนี้เราดูเอ้ยนี่สูตรเนื้อเข้าสูตรเนื้อ ปั๊บ เห็นไหม เฮ้ย สูตรเนื้อนี่มันสูตรเนื้ออะไรเนี่ยคราบมันเต็มไปหมดเลย ก็พยายามดูนะครับพยายามหาเนื้อเดิมๆเขาเนี่ยอย่างตรงแขนเนี่ยเห็นนะ ตรงแขนเนี่ย เห็นหรือเปล่า เนื้อนี้เทียบกับอะไร นี่ไง นี่ เห็นนะ เนี่ย เนื้อผง95ตาแผ่นดิน แค่นี้ อันเนี้ย เก่ากว่าไหม ไม่รู้ ไม่รู้มันก็มีเทียบไง เห็นนะ พอเรามีเทียบปุ๊บเราก็จะเข้าใจ อ๋อนี่เพื่อนดูนะ เห็นไหมไอ้รอย ปีแตกเนี่ยนะ ฮะมันปีแบบ กระเบื้องแตกเลยอ่ะเหมือนจานแตกเลยอ่ะเห็นนะ พระที่มีอายุเกินกว่า50ปีไปแล้วอ่ะนะมันแห้งเซ็ตตัวเวลามันปีแยกมันแตกออกไปเนี่ย มันก็จะเป็น เหมือนกระเบื้องแตกนี่แหละนะครับ แต่ เพื่อนๆคิดว่าองค์นี้เนี่ยเพื่อนๆจะเรียกว่าวัดระฆังหรือว่าจะเรียกว่าบางขุนพรหมหรือจะเรียกว่าสองคลอง เนี่ยสองคลองสามคลอง เห็นไหม เนี่ยเพราะว่าองค์นี้เนี่ย <coughs> เขาอุดมไปด้วย คราบกรุ ใช่ไหม พระลงรักมาก่อนลงรักปิดทองมาก่อน แล้วมีคราบกุจับหนาแบบนี้ เห็นไหม จับหนาแบบนี้เลย นะเป็นคราบหนังกระเบนด้วย เนี่ยเห็นนะ คราบหนังกระเบนแบบนี้ ของเก๊ทำได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันของเก๊ทำได้ไหมแต่เรารู้ว่าองค์นี้เนี่ยนะ เนี่ยเราเห็นสูตรเนื้อเนี่ย ตรงซอกแขนตรงมือเนี่ยเราเห็นสูตรเนื้อเนี่ยเรารู้ได้แล้วว่า นี่เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังโดยที่เรามีหลวงปู่นาคนะครับ2495เนี่ยเป็นต้นแบบแล้วพอเราเห็นคราบแบบนี้เนี่ย เรารู้แล้วใช่ไหมว่า ถ้าเป็นพระของ บางขุนพรหม นะครับจะเป็นพระบรรจุกุซะส่วนใหญ่ก็จะมีคราบแบบนี้ดังนั้น คำนวณอัตโนมัติ นี่ต้องเป็นพระสองคลองแน่เลย พระสองคลองที่ลงรักปิดทองบรรจุกรุมีไหม ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินไม่ใช่ว่าไม่มี ใช่ไหมครับไม่เคยได้ยินไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าไม่มี แล้ว ไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไรร่องรอยแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม ลงรักปิดทองบรรจุกุแล้วมีคาบขึ้นมาคุมหนาแบบนี้ คือถ้าคุณดูเป็นแล้วล่ะคุณจะไม่แกว่ง คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองเลยว่า เฮ้ยนี่ เห็นไหม เนื้อเดิมๆของเขาเนี่ยนะ เนื้อเดิมๆของเขาเนี่ย เห็นไหมคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าองค์นี้นะครับผมซื้อมา25 ล้านนะครับ เห็นไหมครับนี่25 ล้านนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับเอามาขายผมเลยนะ25 ล้านคือไม่จำเป็น เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเราดูออก เราบอกได้ว่า ความแท้มันเกิดจากอะไร กระบวนการผลิต เห็นไหม ผลิต นานแค่ไหนแล้ว อายุความเก่าเนี่ยถ้าเทียบกับ95แล้วเก่ากว่าไหมเก่ากว่า 95ก็แสดงว่าผลิตมาก่อน 2,500 ใช่ไหมเหตุผลง่ายๆผลิตมาก่อน 2,500 มันมีการผลิตพระเก๊ก่อน 2,500 ไหม มีก็ อาจารย์ต้อยบอกไงพระเก๊มีเป็น100 ปีแล้วตั้งแต่ที่สมเด็จโตท่านสร้างอ่ะ เหรอ แล้วอาจารย์ต้อยไม่เคยเอาพระเก๊100 ปีมาให้ดูอ่ะช่วยเอามาให้ดูหน่อยสิอาจารย์ใช่ไหม จะได้หูตาสว่างไง ใช่ไหม พระเก๊100 ปีหน้าตาเป็นยังไงครับอ๋อพระเก๊100 ปีเหรอครับ นี่ไง เนี่ยพระเก๊100 ปี เนี่ย พระแบบนี้ ผิดเนื้อผิดพิมพ์ ผิดเนื้อผิดพิมพ์ เห็นไหม เนี่ย เก๊100 ปี แบบนี้ เห็นไหม มันก็เลยทำให้เพื่อนๆเรียนรู้ไม่ได้ไงพอเพื่อนๆเจอแบบนี้ละโอ้โหนี่มันไม่ถูกพิมพ์อ่ะ มันพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ เนื้อก็ไม่ใช่ก็ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเนื้อของวัดระฆังอ่ะ แล้วจะเอาเนื้อแบบไหนอ่ะใช่ไหมเนี่ยอย่างผมให้ดูเนี่ย ไอเนี้ย เนื้อออกขาวใช่ไหมแล้ว นี่ อย่างนี้ เนื้อแก่น้ำมันใช่ไหมเนื้อแก่น้ำมัน ไอ้นี้เนื้อขาวอย่างเงี้ย มันเคยแก่น้ำมันมาก่อนแล้วมันแห้งเซ็ตตัวมันเลยขาวใช่ไหม มันกลายสภาพแต่ที่แน่ๆคืออะไรเนี่ย เนื้อแบบนี้เนื้อแก่กล้วยอ๋อเดี๋ยว นี่ นี่ไง เนื้อขาว เห็นไหม เนี่ยเนื้อขาว แล้วเขาก็จะออกเหลืองๆไปอย่างเงี้ย ปั๊บเห็นไหมโอ้โห เนี่ย เม็ดเนี่ย นะเฮ้ยเอกลักษณ์ของการสร้างพระหลวงปู่นาค2495เลย นะเม็ดอย่างเงี้ยแล้วเนื้อหาความเก่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นความเก่าแบบเนี้ย นะครับเห็นไหม สูตรเนื้อเขาเนี่ย เห็นไหม สูตรเนื้อเขาเนี่ย พระ70 ปี เห็นไหม เข้าใจไหมเข้าใจโดยง่ายไหม มันต่างกับพระโรงงานที่คุณมีอยู่ในมือตอนนี้หรือเปล่า ต่างกันโดยสิ้นเชิงใช่ไหมเพราะว่านี่คือสูตรพระเนื้อผงแล้วถ้าคุณไปดูพระวัดพลับ นะครับ เก่ากว่านี้ สูตรเนื้อประมาณเนี้ยแต่เก่ากว่านี้ คุณเข้าใจใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพอคุณเห็นหลังตราแผ่นดินปั๊บ นี่ไง2495หลังตราแผ่นดินมีจริงๆเว้ย พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรไม่ต้องสนใจพิมพ์อะไร สูตรเนื้อนะครับ กระบวนการผลิตมันเริ่มแต่สร้างแม่พิมพ์การผสมมวลสารอะไรพวกนี้จนกระทั่งได้ชิ้นงานออกมาหนึ่งชิ้นเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นพระแท้ ใช่ไหมครับคือพระแท้เนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่การผลิตแล้วแหละ ผลิตจากที่ไหนอ่ะผลิตของวัดระฆังก็เป็นแบรนด์วัดระฆังอ่ะใช่ไหมเหมือนรองเท้าไนกี้อ่ะผลิตโรงงานไนกี้นะที่เวียดนามที่กัมพูเดียที่ มาเลเซียหรือว่าที่ไทยแลนด์อ่ะนะ เป็นโรงงานที่ได้รับลิขสิทธิ์ของไนกี้มันก็เป็นของแท้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันไม่ได้รับลิขสิทธิ์ไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็เป็นพระเก๋ ใช่ไหมก็แค่นี้เองแล้วทีนี้ เนี่ย เจอพิมพ์นี้ ของที่ไหนวะ พิมพ์นี้ของที่ไหนวัดสามปื้มเหรอ สูตรเนื้อนี่มันสูตรหลวงปู่นาคอะ สูตรวัดระฆังอะนะเนื้อหาแบบเนี้ย กระบวนการผลิตแบบเนี้ย นะ ด้านหลัง เห็นนะ กระบวนการเนี่ย หลวงปู่นาคชัดๆใช่ไหมเห็นนะ เราเข้าใจได้ไหม เราเข้าใจได้ แล้ว เนี่ยหลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อกล้วย เนี่ย พิมพ์เนี้ยนะพิมพ์ประคำข้างเม็ดเนี่ยนะเป็นหลวงปู่นาคเหมือนกัน แต่ หลวงพ่อกลวยนะครับเอาไปแจก นะเอาไปแจกที่วัดท่านอ่ะเพราะว่าท่านมาเรียนวิชาที่กรุงเทพนี่ใช่ไหมมาสอบปริยัติใช่ไหมแล้วก็มาศึกษาวิชากับหลวงปู่นาค นะครับคือหลวงปู่นาคเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อกลวยด้วยนะ ไม่อย่างนั้นท่านจะกลับไปเปลี่ยนชื่อวัดท่านเป็นวัดโคสิตารามได้ไง ใช่ไหม เป็นการเชิดชู เห็นไหม พอเราเห็นกระบวนการผลิต มีเม็ดเม็ดแบบนี้ โอ้ เฮ้ย ไม่ได้ยากเลยนี่หว่า ขอให้เรารู้ว่าสูตรเนื้อหาของวัดระฆังเป็นยังไงนะเขาจะมีพิมพ์กี่พิมพ์ก็แล้วแต่นะครับเห็นไหมเนี่ยสูตรแก่กล้วยสูตรแก่กล้วยเนี่ยมันก็จะออกนวลนวลฉ่ำๆอย่างเงี้ยเหลืองอย่างเงี้ยใช่ไหม เข้าใจง่ายไหมเข้าใจง่าย แล้วทีนี้เนี่ย คุณจะมีความสุขคุณจะสนุกเลยแล้วคุณจะรู้เลยว่า ใครเล่นพระแบบไหนหน้าพระเป็นยังไงนะอย่างที่ผมบอก ไอ้ลักษณะเส้นซุ้มอ่ะนะลักษณะเส้นซุ้มอ่ะ นี่ อันนี้ของที่ไหน อันนี้เราก็ตีว่า ไม่ ตีว่าที่ไหนเนี่ย เห็นนะ กระบวนการผลิตโอ้วันนี้นานไปเลยไหม นานไปแล้วมั้ง ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวนะให้ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาคุยต่อว่าไฮไลท์เรามีอะไรนะครับ นี่ 95 องค์นี้ มีหักซ่อมนะมีหักซ่อมแต่ซ่อมสมบูรณ์แล้วนะครับองค์นี้ ขอ 2,000 นะครับขอ 2,000 นะองค์นี้ขอ 2,000 มีหักซ่อมนะครับแต่ว่าเอาไปเป็นครูได้เลย องค์นี้นะครับ หน้าก็ หลุดมาตั้งแต่ทำพระแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาทำให้เสียหายนะสภาพเดิมๆองค์นี้ 1,800 ก็แล้วกันนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเราเก็บเอาไว้เป็นพระองค์ครูได้องค์นี้ก็ 1,800 นะครับอันนี้เนื้อแก่กล้วย เห็นไหม เรามีหลายสภาพ นะถ้าใครสนใจนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นหลังเรียบ เป็นหลังเรียบแบบนี้ องค์นี้ 2,000 ก็แล้วกัน นะครับ 2,000 องค์ใหญ่นี่หน่อยองค์ใหญ่ใหญ่นะเนี่ยนี่องค์เห็นไหมขนาดมันไม่ใช่สิ่งที่มากำหนดความแท้เท็จ องค์นี้ 3,500 นะครับองค์นี้ 3,500 นะโอ้โหเนื้อเม็ดเบ้อเร่อเลย นะครับเนื้อผงวัดระฆังเบ้อเร่อเลย 3,500 นะครับองค์นี้ ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้แช่น้ำมนต์ องค์นี้แช่น้ำมนต์เห็นไหมเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเราดูปุ๊บเรารู้เลยว่าหลวงปู่นาควัดระฆัง องค์นี้ก็ 3,500 นะครับ พิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหม คล้ายๆพิมพ์เสียนโตเลยใช่ไหม พระแช่น้ำมนต์เห็นนะเอกลักษณ์พระพิมพ์ นี่ แช่น้ำมนต์เนี่ย พิเศษเลยนะออปชั่นเสริมตรงที่ว่าเวลาลงปฏิโมกข์อ่ะใช่ไหม อยู่ในอุโบสถอยู่ตลอดเลยอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยมีพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นวัดระฆังแท้ๆนะ หลวงปู่นาคท่านก็ปลุกเสกอยู่เนี่ย ใช่ไหมครับแล้วเวลาลงปฏิโมกข์เนี่ยเห็นไหม เอาไว้ใช้ติดตัว แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองใน สาขาอาชีพทั้งหลายทั้งปวงของท่านนะมีพระสมเด็จ แม้เพียงเท่าเมล็ดถั่วเขียวชีวิตก็ไม่วอดวายนะเจริญรุ่งเรืองแตกต่างกว่าคนทั่วไปนะครับ 3,500 นะครับองค์นี้